สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนนะคะมื้อนี้กลับมาพบกับนะคะสาวใหม่พาแซ่บ Channel ค่ะมื้อนี้นะคะ บรรยากาศนะคะ เราก็พาทุกคนมาอยู่ที่ทุ่งไร่ทุ่งนาเหมือนเดิมนะคะ ข้าวกำลังเขียวชอุ่มเลยค่ะ และเมนูวันนี้นะคะ ขอนำเสนอ ลาบหมูค่ะ ลาบหมูกินกับผักหลายๆแซ่บๆบ่พี่น้อง เห็นแล้วก็หิวค่ะ มาเด้อกินข้าวนำกันจ้า ลาบหมูคำใหญ่ๆ มาเด้อพี่น้องแซ่บๆ กินกับบักแตง กรอบกรุบๆ มะเขือพวง ลาบหมูแซ่บๆ วันนี้บรรยากาศก็เป็นใจนะคะ แดดไม่ค่อยออกค่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ลมเย็นดีค่ะ สบายมากเลย สีที่มักที่สุดก็คือสีเขียวนี่แหละค่ะ ดูแล้วเย็นตาสบายดี ดูสิคะ ทุ่งนาบ้านเรามีดีกว่าที่คิดค่ะ ดีกว่าอยู่ในเมืองหลวงเมืองกรุงนะคะ อยู่แบบนี้สบายที่สุดแล้ว ผักสลัด บักแตงกะกรอบกรอบ ลูกบักโดดค่ะ บ่กินค่ะ เผ็ด โอ้ย เผ็ดอยู่เด้ล่ะค่ะ เอาละค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศทุ่งนากันนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศทุ่งนานะคะ อยู่ที่นี่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้ๆกับเขื่อนลำตะคองนะคะ ก็จะมีลำน้ำลำตะคองไหลผ่านค่ะ แล้วก็ยังมีนะคะ ชาวบ้านทำรหัสวิทย์น้ำนะคะ เป็นรหัสไม้ไผ่โบราณด้วยนะคะ ก็ยังมีให้เห็นอยู่นะ สีเขียวสวยนะคะ ทำให้เรารู้สึกสบายตาสบายใจเลยค่ะ เอาละค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่องสาวใหม่พาแซ่บ Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวใหม่นะคะ และสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย